เรื่องของที่ดินเขากระโดงของการรถไฟแห่งประเทศไทย มีการต่อสู้กันมาอย่างยาวนานผู้ที่ครอบครองพยายามยกเหตุผลอะไรต่างๆเพื่อที่จะมาอ้างสิทธิ์ที่จะอยู่อาศัยต่อไป ในขณะที่การรถไฟก็ยังคงอ้างสิทธิ์ตามพระราชกฤษฎีกา เรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือ ผู้ที่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหนึ่งคน มีการอ้างว่าตนเองนั้นมีบ้านพักอาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์และเป็นพื้นที่พิพาทตามโฉนดที่ดินที่ศาลฎีกาได้เคยมีคำพิพากษาว่าให้เพิกถอนโฉนดไป ส่วนที่สองก็คือส่วนที่เป็นข้าราชการประจำ ในส่วนนี้จะแบ่งเป็นระดับข้าราชการ ที่เป็นพลเรือนและข้าราชการที่เป็นนักการเมือง ข้าราชการพลเรือนก็คืออธิบดีกรมที่ดิน และข้าราชการการเมืองก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ไปดูส่วนแรกก่อนนะครับส่วนที่เป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และมีบ้านอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาให้เพิกถอนโฉนด เรื่องนี้มีคำชี้แนะหรือมีความเห็นที่เป็นบรรทัดฐาน จากคดีของคุณปารีณาไกรคุปต์ ว่าคุณปารีณาได้ครอบครองพื้นที่ป่าสงวน ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นสสและมาเป็นสส ตราบที่ยังเป็นสสก็ยังคงยืนยันว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ดินของตนเอง จุดนี้เองครับที่ปปชมองว่าเรื่องนี้ผิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ดังนั้นจึงเป็นกรณีที่ไปเทียบเคียงกับผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ศาลฎีกาพิพากษาว่า ออกโฉนดมาโดยมิชอบดังนั้นปปชก็สามารถที่จะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณาความผิดว่าด้วยเรื่องของการผิดมาตรฐานจริยธรรมซึ่งจะต้องมีการดำเนินการ เหมือนกับคดีของคุณปารีณาไกรคุปต์ และอีกต่อมา ในส่วนที่เป็นข้าราชการพลเรือนก็คืออธิบดีกรมที่ดิน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เรื่องนี้ต้องเทียบเคียงกับคดีอัลพาย ทำไมถึงต้องเทียบเคียงคดีนี้ คดีอัลพายคณะกรรมการกฤษฎีกามีความเห็นว่าเจตนาของยายเนื่อมต้องการที่จะบริจาคที่ดินให้กับวัด แต่ปรากฏว่า มีคนพยายามที่จะแปลงศาล และ เอาที่ดินตรงนั้นไปเป็นสนามกอล์ฟ ถึงแม้ว่าในเวลาต่อมา อธิบดีกรมที่ดินได้มีคำสั่งเพิกถอนโฉนดที่ออกให้กับบริษัทเอกชน เพื่อที่จะนำที่ดินของคุณยายเนื่อมกลับไปเป็นของวัด แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในเวลานั้น ก็คือคุณยงยุทธวิชัยดิษฐไปกลับคำสั่ง ให้ที่ดินนั้นกลับไปเป็นของบริษัทเอกชนเหมือนเดิม นี่แหละครับคดีนี้จึงนำมาสู่การฟ้องในศาลคดีทุจริต และปรากฏว่าในคำพิพากษาของศาลคดีทุจริตพิพากษาบอกว่ามติของคณะกรรมการกฤษฎีกาที่เคยชี้ว่าเจตนาของยายเนื่อมต้องการยกที่ดินให้กับวัด นั่นคือเจตนาที่ต้องการจะเป็นตามเจตนาของเจ้าของที่ดิน กรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคือคุณยงยุทธไม่ทำตามมติของคณะกรรมการกฤษฎีกาถือว่ามีความผิด ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกสองปีไม่รอลงอาญา คุณยงยุทธวิชัยดิษฐต้องการต่อสู้โดยขอฎีกา ซึ่งปรากฏว่าศาลฎีกาไม่อนุญาตให้ฎีกาทำให้คุณยงยุทธนั้นต้องติดคุกเป็นเวลาสองปีตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ นั่นก็คือกรณีที่ไปทำขัดกับมติของคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งมีผลตามกฎหมายตามมติคณะรัฐมนตรี ทีนี้มาดูที่ดินเขากระโดง กรณีที่อธิบดีกรมที่ดิน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหากยังเพิกเฉยอยู่ เรื่องนี้แม้จะไม่มีมติของคณะกรรมการกฤษฎีกา แต่มีมติของคณะกรรมการปปชเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีคำพิพากษาของศาลฎีกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยืนยันว่าการออกโฉนดในพื้นที่เขากระโดงตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นั้นเป็นการออกโฉนดโดยผิดกฎหมายจะต้องเพิกถอนโฉนดตามมติของปปชและมติของศาลฎีกา คุณผู้ชมครับเห็นการเปรียบเทียบแล้วใช่ไหมครับว่ากรณีที่ฝ่าฝืนมติปปช ฝ่าฝืนมติหรือคำพิพากษาของศาลฎีกาจะลงเอยอย่างไร นับจากนาทีนี้เป็นต้นไปอยู่ที่อธิบดีกรมที่ดินอยู่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย จะดำเนินการเพิกถอนโฉนด ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ แปดสิบ ตารางวาให้กลับมาเป็นสมบัติของการรถไฟหรือไม่หรือจะยอมแลกชีวิตราชการเหมือนกับคดี Alpine และทั้งหมดนี้ก็คือรายการสืบสวนความจริง คุณผู้ชมรับชมข้อมูลและรับข้อมูลในทุกๆด้านแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรส่งความเห็นมาที่เพจ Facebook สืบสวนความจริง และรวมถึงสัปดาห์หน้าเราจะนำเสนอเรื่องอะไรก็สามารถติดตามได้ในเพจสืบสวนความจริงเช่นเดียวกัน ส่วนวันนี้ผมและทีมงานลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ